ค้นพบพลังแห่งความสำเร็จ บทที่ 7 โฟกัสถูกจุดสำเร็จได้ Podcast ดีๆที่ช่วยให้คุณค้นพบพลังแห่งความสำเร็จภายในตัวคุณก่อนนอน ตอนนี้ขอชวนคุณปล่อยวางเรื่องราวของวันนี้ แล้วค่อยๆพาตัวเองเข้าสู่ค่ำคืนที่สงบ ผ่อนคลาย พร้อมกับพลังแห่งการโฟกัส ลองทำสิ่งนี้พร้อมๆกันค่ะ หลับตาลง สูดลมหายใจเข้าให้ลึก แล้วค่อยๆปล่อยลมหายใจออกช้าๆ ปล่อยให้ความคิดค่อยๆเบาลง ปล่อยให้ร่างกายผ่อนคลาย ตอนนี้ลองจินตนาการถึงตัวคุณที่กำลังลงมือทำสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต คุณกำลังโฟกัสกับอะไรอยู่ กำลังสร้างธุรกิจที่เติบโต กำลังฝึกฝนทักษะที่คุณหลงไหล หรือกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่คุณฝันมาตลอด ไม่มีสิ่งรบกวน ไม่มีความวุ่นวาย มีเพียงคุณกับสิ่งที่สำคัญที่สุด ทุกวินาทีที่คุณโฟกัส คุณกำลังเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้ค่อยๆลืมตา แล้วถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริงๆ หรือกำลังเสียเวลากับสิ่งที่ไม่จำเป็น บางคนทำอะไรก็สำเร็จ แต่บางคนทำเท่าไหร่ก็ไม่ไปไหน เคยไหม ตั้งใจจะทำอะไรบางอย่าง แต่สุดท้ายกลับวอกแวกไปเรื่องอื่น หรือเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆได้ไม่นาน ก็โดนสิ่งรอบตัวดึงความสนใจไปหมด ความแตกต่างระหว่างคนที่สำเร็จกับคนที่ล้มเหลวอยู่ที่การโฟกัส คนที่ไม่สำเร็จทำหลายต่อหลายอย่างแต่ก็ไม่สำเร็จสักอย่าง คนที่สำเร็จโฟกัสกับสิ่งสำคัญเพียงไม่กี่อย่างแต่ทำให้ดีที่สุด พลังของการโฟกัสเปลี่ยนชีวิตคุณได้อย่างไร 1. ทำให้งานสำเร็จเร็วขึ้น ลองนึกถึงแสงแดด ถ้าปล่อยให้ส่องกระจายไปทั่ว มันก็แค่ให้ความอบอุ่น แต่ถ้าใช้แว่นขยายรวมแสงแดดไปที่จุดเดียว มันเผากระดาษให้ลุกไหม้ได้ นั่นก็คือพลังของการโฟกัส 2. ลดความเครียด เพิ่มพลังใจ การทำหลายอย่างพร้อมกันทำให้สมองเหนื่อยล้า แต่เมื่อคุณโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญเพียงหนึ่งอย่าง คุณจะรู้สึกสงบและมีพลัง 3. ทำให้คุณโดดเด่นและก้าวหน้าได้ไวขึ้น คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้เก่งทุกอย่าง แต่พวกเขาโฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองถนัดและพัฒนามันอย่างต่อเนื่อง วิธีฝึกการโฟกัสให้แข็งแกร่งทุกวัน 1. กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน อย่าพูดแค่ว่าฉันอยากเก่งขึ้น แต่จงพูดว่าฉันจะฝึกพูดภาษาอังกฤษวันละ 30 นาทีเป็นเวลา 3 เดือน 2. ตัดสิ่งรบกวนออกไป ปิดการแจ้งเตือนจากโซเชียลมีเดีย จัดโต๊ะทำงานให้โล่ง ตั้งเวลาโฟกัสโหมด เช่น 25 นาที ทำงาน 5 นาที อีก 5 นาทีพัก 3. ฝึกจดจ่อกับสิ่งเดียว อย่าทำหลายอย่างพร้อมกัน ให้เลือกสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ ใช้เทคนิค Deep Work ตั้งเวลาที่คุณทำงานได้เต็มที่โดยที่ไม่มีอะไรรบกวน 4. เชื่อมั่นในพลังของตัวเอง อย่าปล่อยให้เสียงรอบตัวบอกว่าคุณทำไม่ได้ แต่คุณต้องโฟกัสสิ่งที่ทำอย่างต่อเนื่อง ไม่มีอะไรที่คุณไปไม่ถึง ค่ำคืนนี้ ปล่อยวางสิ่งที่ไม่สำคัญ แล้วพรุ่งนี้เริ่มต้นใหม่ค่ะ บทที่ 8 กำลังรอคุณอยู่ มุมมองเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณล้วนเกิดจากความคิดของคุณเอง ถ้า Podcast นี้ช่วยเติมพลังให้คุณ และเป็นกุญแจสู่การปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริง อย่าลืมส่งข้อความบอกเราที่คอมเมนต์ด้านล่าง และกดติดตามไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้สร้างเนื้อหาดีๆ ที่ช่วยให้คุณเติบโตและก้าวต่อไป คืนนี้ฝันดี แล้วพรุ่งนี้ตื่นมาเป็นคนที่โฟกัสกับเป้าหมายของตัวเองให้มากขึ้นนะ